แน่นอนครับ เรื่องราวในค่ำคืนนี้ ราตรีเรื่องเล่าจะพาคุณไปสำรวจอีกแง่มุมหนึ่งของความน่ากลัว ที่ไม่ได้เกิดจากวิญญาณอาฆาต ไม่ได้มาจากคำสาปโบราณ แต่เกิดจากความปรารถนาของมนุษย์ ความอยากได้ใคร่ดีที่ผลักดันให้คนธรรมดาหันหน้าเข้าสู่ศาสตร์มืด และทำสัญญากับบางสิ่งที่ไม่เคยให้อะไรใคร ฟรีๆ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับสู่ราตรีเรื่องเล่าครับ ในโลกของไสยเวท มีเครื่องรางชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของการเจรจาต่อรอง การค้าขาย และการสร้างเสน่ห์เมตตามหานิยม สิ่งนั้นถูกเรียกว่า สาริกาลิ้นทอง ผู้ใดที่ได้ครอบครอง ว่ากันว่าจะมีวาจาเป็นเลิศ พูดจาสิ่งใดก็น่าฟัง โน้มน้าวใจคนได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าเบื้องหลังพลังอำนาจอันหอมหวานนั้น มันมีราคาอะไรที่ต้องจ่าย และพรายที่สถิตอยู่ในเครื่องรางนั้น มันกินอะไรเป็นอาหาร เรื่องราวนี้คือเรื่องของทิน เซลส์แมนหนุ่มผู้ซื่อสัตย์แต่ขาดเสน่ห์ในการพูด เขาเป็นคนดี แต่ในโลกของการแข่งขัน คนดีอย่างเดียวมันไม่พอ เขามักจะถูกลูกค้าปฏิเสธ ถูกเพื่อนร่วมงานที่ชื่อจักร ซึ่งเป็นเซลส์ดาวรุ่ง เยาะเย้ยอยู่เสมอ ทินกำลังจะถูกไล่ออก เขาทั้งกดดัน ทั้งอับอาย และสิ้นหวัง ความสิ้นหวังนี้เองที่นำพาเขาไปสู่ตรอกเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักอาจารย์ไสยเวทสายดำที่มีชื่อว่า อาจารย์เข้ม สำนักของอาจารย์เข้มเป็นเพียงห้องแถวไม้เก่าๆที่มีกลิ่นอับของว่านยาและกลิ่นสาบประหลาดที่ชวนขนลุก ร่างของอาจารย์เข้มนั้นผอมเกร็ง นั่งอยู่ในเงามืด มีเพียงดวงตาที่ลุกวาวจ้องมองมาที่ทินราวกับอ่านความปรารถนาในใจของเขาได้ทะลุปลุโปร่ง ข้าต้องการอะไรอาจารย์คงพอจะทราบ ทินเอ่ยขึ้น เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย อาจารย์เข้มยิ้มมุมปาก เผยให้เห็นฟันที่ถูกเคี้ยวหมากจนดำเป็นเงา ของดีที่จะทำให้ปากของเอ็งมีค่าดั่งทองคำข้ามี แต่มันมีราคาที่ต้องจ่าย ไม่ใช่แค่เงิน แต่คือการดูแล เอ็งทำได้หรือเปล่า ต้องดูแลยังไงครับอาจารย์ อาจารย์เข้มหยิบขวดแก้วเล็กๆใบหนึ่งออกมา ข้างในมีน้ำมันสีเหลืองข้น และมีนกไม้แกะสลักตัวเล็กๆแช่อยู่ นี่คือสาริกาป้อนศพ พรายในนี้แรงกล้า ก่อนจะไปเจรจาเรื่องสำคัญ ให้กระซิบชื่อของคนที่เราจะไปคุยด้วยใส่มัน เมื่อสำเร็จผลก็ให้เซ่นมันด้วยของหอม น้ำหอมผู้หญิงกลิ่นแรงๆ หรือเหล้าดีๆก็ได้ หยดให้มันกินเพียงเล็กน้อย อย่าให้มันหิว แค่นั้นแหละ ทินรับขวดน้ำมันนั้นมาด้วยมือที่สั่นเทว เขารู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่ออกมาจากมัน แต่ความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ มันรุนแรงกว่าความกลัว เขาจ่ายเงิน แล้วเดินจากมา โดยไม่ได้ถามว่าศพในชื่อของสาริกานั้น หมายถึงศพของใคร วันต่อมา ทินต้องเข้าไปเสนอขายโปรเจกต์ใหญ่ กับลูกค้าที่เคยปฏิเสธเขามาแล้วสามครั้ง ก่อนจะลงจากรถ เขานำขวดสาริกาขึ้นมา แล้วกระซิบชื่อของลูกค้าคนนั้นใส่ลงไป ทันทีที่เขาพูดจบ เขารู้สึกว่านกไม้ในขวดมันขยับตัวได้บ้าง แล้วการนำเสนองานในวันนั้นก็เป็นไปอย่างน่าอัศจรรย์คำพูดทุกคำของทินดูน่าเชื่อถือ มีน้ำหนัก และเต็มไปด้วยเสน่ห์ ลูกค้าที่เคยทำหน้าบึ้งตึง บัดนี้กลับนั่งฟังอย่างเคลิ้มเคลิ้ม และในที่สุดเขาก็เซ็นสัญญาอย่างง่ายดาย ทินดีใจจนแทบคลั่ง คืนนั้นเขาซื้อน้ำหอมผู้หญิงที่แพงที่สุด มาหยดลงบนขวดสาริกาเป็นการตอบแทน นับแต่วันนั้น ชีวิตของทินก็พุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุด เขากลายเป็นเซลส์มือหนึ่งของบริษัท ปิดดีลใหญ่ๆได้เป็นว่าเล่น จากคู่แข่งของเขาถูกทิ้งห่างจนไม่เห็นฝุ่น ทินได้เลื่อนตำแหน่ง มีเงิน มีรถ และมีความมั่นใจ เขายังคงดูแลสาริกาของเขาเป็นอย่างดี ทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จ เขาก็จะเซ่นมันด้วยของหอมราคาแพง แต่แล้วเงาของความสำเร็จ ก็เริ่มทอดตัวยาวขึ้น มันเริ่มจากเครื่องเล็กๆ ลูกค้าที่เขาเพิ่งไปกล่อมให้ซื้อประกันราคาสูง กลับประสบอุบัติเหตุรถคว่ำในสัปดาห์ต่อมา จากนั้นจาก คู่แข่งของเขาที่เพิ่งจะถูกเขาแย่งลูกค้ามา ก็ถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งในกล่องเสียง ทินพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ แต่แล้วเขาก็ได้ยินมัน เสียงนกตัวเล็กๆร้องจิบจิบเบาๆ แต่ฟังดูแหบแห้งและโหยหวน เสียงนั้นดังมาจากลิ้นชักโต๊ะทำงานของเขาในเวลากลางคืน ที่ซึ่งเขาเก็บขวดสาริกาเอาไว้ มันดังเหมือนนกที่กำลังหิว เขายังคงทำงานต่อไปปิดการขายครั้งใหญ่กับเจ้าของโรงงานแห่งหนึ่ง อีกสองวันต่อมา โรงงานนั้นก็ไฟไหม้จนวอดวาย เจ้าของสิ้นเนื้อประดาตัว ทินเริ่มนอนไม่หลับ เขามีฝันร้ายซ้ำๆ ฝันเห็นนกตัวเล็กๆสีดำทมิฬ กำลังใช้จะงอยปากที่แหลมคม จิกกินลิ้นของใครบางคนที่นอนไร้เรี่ยวแรงอยู่ในสุสานที่รกร้าง ร่างกายของเขาเริ่มซูบผอม ใบหน้าหมองคล้ำ แม้จะประสบความสำเร็จ แต่รัศมีแห่งความสุข กลับค่อยๆหายไปจากตัวเขา จุดแตกหักมาถึงในวันที่เขาใช้สาริกากับเจ้านายของเขาเอง เพื่อขอโบนัสก้อนโต สามวันต่อมา เจ้านายของเขาก็ล้มป่วยลงด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก เขารอดชีวิต แต่กลับต้องสูญเสียการพูด ไปตลอดกาล ทินทนไม่ไหว อีกต่อไป เขากำขวดสาริกาแล้วบึ้งรถกลับไปหาอาจารย์เข้ม นี่มันอะไรกันอาจารย์ ทินตวาดลั่น เขาวางขวดสาริกาลงบนโต๊ะเสียงดังปั้ง คนที่ผมไปคุยด้วยทุกคน
เจอแต่เรื่องวิบัติ นี่มันไม่ใช่เครื่องราง นี่มันคำสาป อาจารย์เข้มหัวเราะเสียงเย็น <laughs> กูก็บอกแล้วว่ามันต้องดูแล พรายสาริกาตัวนี้มันแรง มันไม่ได้กินแค่ของหอม ของหอมน่ะ มันเป็นแค่ของหวาน แล้ว แล้วมากินอะไรเป็นอาหาร ทินถามเสียงสั่น มันกินวาจาของคนที่มึงไปเอาชนะมา อาจารย์เข้มตอบช้าๆ ชัดๆ มันกินโชคชะตา มันกินลมหายใจของพวกเขาเพื่อนำมาป้อนให้มึง มึงยิ่งอิ่ม พวกมันก็ต้องยิ่งหิว เป็นธรรมดา ทินหน้าซีดเผือด ป้อนศพ ศพที่ว่า คือพวกเขา ใช่ อาจารย์เข้มยิ้ม และเมื่อไม่มีเหยื่อข้างนอกให้มันกิน หรือเมื่อเหยื่อรายต่อไป มันแข็งแกร่งเกินกว่าที่พรายจะเอาชนะได้ มันก็จะเริ่มหิว และเมื่อมันหิว มันก็จะเริ่มกินเจ้าของเป็นรายต่อไป ทินสยองสุดขีด เขาวิ่งหนีออกมาจากสำนักนั้น ตรงไปที่สะพานข้ามแม่น้ำ และขว้างขวดสาริกานั้น ทิ้งลงไปในสายน้ำที่เชี่ยวกราก เขาคิดว่าทุกอย่างจบแล้ว คืนนั้นเขานอนหลับเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะหิวน้ำ เขาก็ต้องกรีดร้องออกมา บนโต๊ะข้างเตียงของเขา ขวดสาลิกาขวดนั้น ตั้งอยู่ เนื้อตัวของมันเปียกชุ่ม และมีคราบตะไคร่น้ำเกาะอยู่ เขาพยายามจะทุบมัน แต่ขวดแก้วนั้นกลับแข็งราวกับเพชร เขาพยายามจะเผา แต่มันก็ไม่ไหม้ เสียงนกร้องโหยหวนในหัวของเขา ดังขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะทำให้เขาเป็นบ้า เขารู้แล้วว่า เขาหนีมันไม่พ้น พรายตนนั้นมันได้ผูกติดกับดวงชะตาของเขาไปแล้ว ทินเริ่มพูดจาติดขัด เสียงของเขาเริ่มแหบแห้ง เขารู้สึกว่าพละกำลังและโชคของตัวเองกำลังถูกสูบออกไป ในความสิ้นหวังสุดท้าย เขานึกถึงคนคนหนึ่ง คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด จากคู่แข่งของเขา ทินไปดักรอจากที่ลานจอดรถของบริษัท เขาตั้งใจจะไปขอโทษ ไปเตือนให้จักระวังตัว เมื่อจักเดินมาถึง ทินก็พยายามจะเอ่ยปาก แต่สิ่งที่ออกมาจากลำคอกลับเป็นเพียงเสียงลมแหบแห้ง เขาพูดไม่ได้ เสียงนกร้องในหัวของเขากรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง และเขาก็เห็นเงาสีดำรูปร่างคล้ายนกพุ่งออกจากอกของเขา แล้วบินเข้าใส่ร่างของจักร เรื่องราวหลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้แน่ชัด รู้แต่ว่า ทินได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ส่วนจักรที่เคยตกอับและป่วยกระสอบกระแส ก็กลับมาพังงาดเป็นสุดยอดนักขายอีกครั้ง วาจาของเขาคมคายและน่าเชื่อถือยิ่งกว่าเดิม ราวกับว่าเขาได้โชคของตัวเองกลับคืนมา และอาจจะได้โชคของคนอื่นเพิ่มมาด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟัง สำหรับเรื่องราวในค่ำคืนนี้ มันคืออุทาหรณ์ที่สอนว่า ไม่มีทางลัดใดที่ไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทาง และพลังอำนาจที่ได้มาอย่างง่ายดาย ก็มักจะเรียกร้องการตอบแทนที่แสนสาหัสเสมอ หากวันหนึ่ง คุณเจอใครบางคนที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วจนน่าสงสัย ลองมองลึกลงไปในดวงตาของเขาดูนะครับ คุณอาจจะเห็นเงาของใครบางคน ที่กำลังถูกเขาสูบกินอยู่ในนั้นก็เป็นได้ สำหรับคืนนี้ ราตรีเรื่องเล่าต้องขอลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ